สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก้าวสู่ 50 ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการคืนนี้ที่ประเทศไทยนะคะประจำวันนี้ค่ะกับวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2554 นะคะก็กลับมาพบกันเหมือนเคยนะคะกับทางกุศลธิยานชื่นฤทัยในธรรมและดิฉันบุรดมจิตดอนค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะหัวข้อที่จะพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์และค่ะโดยเฉพาะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของความปรองดองในหัวข้อที่ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นจะปรองดองได้อย่างไรทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากนะคะการบริหารงานของรัฐบาลชุดคุณยิ่งลักษณ์นั้นจะเริ่มนะคะการบริหารประเทศอย่างเป็นจริงเป็นจังหลังจากที่ได้เสร็จสิ้นการแถลงนโยบายของทางสภากันไปนะคะเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้การบริหารประเทศนั้นมีผลอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับ ครับก็ต้องกลับไปดูนะครับว่าในการแถลงนโยบายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าภาคของการแถลงนะครับคือจะแบ่งเป็น3ภาคแน่นอนและการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับ
ค่ะ
ประเด็นอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะรักษาบรรยากาศของในสภาเนี่ยนะไปด้วยดี
ค่ะ
อารมณ์อร่วยกันไปด้วยดีนะครับนโยบายทางด้านเศรษฐกิจผมก็คิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่หลังจากรัฐบาลแถลงแล้วอาจจะมีการติติงบ้างว่าในทางเทคนิคเนี่ยนะครับบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำ300
อืม
บาทก็จะมาพูดว่ารายได้300 บาทนะครับหรือปริญญาตรีต้องได้เงินเดือน
อืม
15,000 ก็พูดว่ามีรายได้ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
15,000 ผมว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามแต่นะครับถ้ารัฐบาลทำให้ประชาชนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นเป็นเรื่องน่าสนับสนุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับจะต้องไม่กระทบกับระบบ
อืม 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 อืม
ส่วนรวมของเศรษฐกิจไม่กระทบกับเรื่องเงินคงคลังไม่ไปกู้เพิ่มไม่ทำให้เกิดปัญหาในภายภาคหน้านะครับถ้าปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดและทำเงินในกระเป๋าพี่น้องประชาชนดีขึ้นจะใช้ชื่อใช้คำยังไงก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นก็เอาใจช่วยกัน
อืม อืม อ่ะแส ดงว่าก็ไม่ได้มองอย่างที่หลายๆคนมองอย่างที่บอกว่าเอ๊ะเคยสัญญาเอาไว้ในช่วงของการหาเสียงแต่ทำไมไปไปมาๆถึงทำไม่ได้
ผมไม่ได้คิดแบบนั้น
อืม
เพราะการที่พูดว่า 15,000 300เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วประชาชนเชื่อและเลือกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และเมื่อมาทำเนี่ยนะครับประชาชนเขาตรวจสอบถ้าทำออกมาแล้วคุณจะพูดว่ารายได้ขั้นต่ำจะเป็นเงินเดือนหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าประชาชนเขาไม่รับความรู้สึกกันนั้นรัฐบาลจะมีปัญหาอย่างแน่นอน อย่าได้ห่วงเลยนะครับคือความหมายอย่าได้ห่วงนะฝ่ายชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเพราะความรู้สึกของประชาชนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการบริหารเพราะฉะนั้นเราเนี่ยในฐานะฝ่ายนั่งมองอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ผมก็คิดว่าก็ต้องให้กำลังใจนะครับเพราะถ้าทำสำเร็จ
อืม
ประชาชนจะมีความสุขชาวบ้านจะมีความสุขประเทศก็จะมีความสุขแต่ความสำเร็จที่ว่านั้นจะต้องพูดถึงระบบเศรษฐกิจโดยรวมด้วย
อืม อืม ค่ะ
พูดถึงเงินคงคลังพูดถึงระบบการเงินรวมของทั้งประเทศด้วยนะครับ
คือเหมือนกับประเด็นนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นละที่จะต้องมองกันช่วงนี้
ผมเลยคิดว่า
ให้ประชาชนก็ตัดสินใจกันไปเองอืม
ถูกต้อง ประเด็นที่น่าเป็นห่วง
ค่ะ
ก็คือเรื่องแนวนโยบายในการปรองดองต่างหาก
อืม
ซึ่งผมคิดว่านี่ยังเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยอยู่และไม่ใช่มาพูดแถลงนโยบายกันในสภาแล้วมันจะผ่านไปง่ายๆไม่ใช่
ค่ะ อืม
เราลองมาฟังสิ่งที่นายกยิ่งลักษณ์พูดในเรื่องของแนวทางการปรองดองถึงแม้ว่า อาจจะทำให้หลายคนที่ไม่ชอบนะครับดูมาก็อ่านแต่ว่าเอาฟังเสียงของ
อืม ค่ะค่ะ
ท่านนายกสักนิดหนึ่ง
ค่ะลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะที่คุณยิ่งลักษณ์ได้มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภากันค่ะ
เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินสามารถบรรลุถึงภารกิจและดำเนินไปด้วยแนวทางที่กล่าวมา รัฐบาลจึงกำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินไว้ โดยแบ่งเป็นการดำเนินการเป็น2ระยะคือ ระยะเร่งด่วนที่จะเริ่มดำเนินการในปีแรกและระยะบริหารราชการ4ปีของรัฐบาลเพื่อให้มีการพัฒนาอย่างมีคุณภาพสมดุลยั่งยืนและมีภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการให้แรงงานมีรายได้เป็นวันละไม่น้อยกว่า300 บาทและผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีมีรายได้เดือนละไม่น้อยกว่า 15,000 บาทอย่างสอดคล้องกับผลิตภาพและประสิทธิภาพของบุคลากร รวมทั้งมีมาตรการเพื่อลดภาระแก่ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้แรงงานและบุคคลสามารถดำรงชีพได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพชีวิตที่ดี แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและผู้ประกอบการเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อและราคาน้ำมันเชื้อเพลิง 1.7.1 ชะลอการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงบางประเภทชั่วคราวเพื่อให้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงลดลงทันทีและปรับโครงสร้าง ทั้งระบบ ให้มุ่งสู่การสะท้อนราคาต้นทุนพลังงาน 1.7.2 จัดให้มีบัตรเครดิตพลังงานสำหรับผู้ประกอบอาชีพรับจ้างขนส่งผู้โดยสารสาธารณะในวงเงินที่เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้จริงต่อเดือน 1.7.3 ดูแลราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและราคาพลังงานให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและเป็นธรรมแก่ผู้บริโภคและผู้ผลิต
ค่ะเอาละค่ะฟังเสียงเนี่ยนะคะของนายกรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภากันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีถ้าเราดูเนี่ยนะครับการอภิปรายนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในภาวะของการที่ผมคิดว่าพยายามอลุ่มอล่วยกันอยู่ แต่พอเข้าสู่ประเด็นร้อนเนี่ยนะครับก็มีอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่าก็เป็นความชาญฉลาดของ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ผมเรียกว่าชาญฉลาดเนี่ยนะครับเพราะรู้อยู่แล้วประเด็นแบบนี้รัฐบาลจะต้องประกาศนะครับ
อืม
ส่วนจะตกลงกันมาก่อนหรือไม่เนี่ยไม่รู้
ค่ะ
แต่เมื่อมีการพูดกันถึง การขบวนการล้มเจ้าพูดถึงมาตรา
อืม
112 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประกาศชัดเจนเลยครับ
อืม
ว่า จะไม่มีการแก้ไข กฎหมายอาญามาตรา 112 แน่นอนไปฟังเสียงร้อยตำรวจเฉลิมดูจะได้ฟังไว้เป็นพยานหลักฐานกันครับ
ค่ะ อืม จะได้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะลองไปฟังค่ะ
ครับ
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง พรรคเพื่อไทย และท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่เคยมีแนวคิด ที่จะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยเด็ดขาด
ค่ะฟังเสียงร้อยตำรวจเอกเฉลิมแล้วเนี่ยนะคะ
ก็บรรดาพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่ห่วงใยเรื่องนี้
อืม
ผมคิดว่านี่ก็อุ่นใจขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับ
อืม
นอกเหนือจากนั้น
เดี๋ยวคุณเฉลิมอาจจะบอกว่าเอ๊ะเป็นทางเทคนิคเท่านั้น
ทางเทคนิคและพูดกลางสภาแบบนี้
อืม
และเป็นเรื่องอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศให้ความจงรักภักดีเทิดทูนและมาบอกพูดแบบนี้นะ
อืม อืม
รัฐบาลอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
อย่าได้เป็นห่วงเพราะพูดแบบนี้มันเหมือนสัญญาประชาคมและเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเอามาพูดกันเล่นๆนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็พอจะวางใจไปได้เปลาะหนึ่งนะครับส่วนบรรดาพี่น้องที่ท่านผู้ชมนะครับที่ดูtnewstv
ค่ะ
อยู่นะครับและเป็นสมาชิกของเครือข่ายเฝ้าระวังเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ช่วยกันต่อนะครับข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิม
อืม ค่ะ
แต่ อีกเรื่องหนึ่งพอถึงเรื่องการชุมนุมของคนเสื้อแดงคุณรดม
ค่ะ
พอเปิดประเด็นปั้งเนี่ยนะครับ
อืม
แหมมันก็จะมีประเด็นอันดุเด็ดเผ็ดมันเนี่ยนะครับตอบโต้ทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่บรรยากาศของการแถลงทั้งสองคืนเป็นไปด้วยดีจนมาถึง
อืม
คิวที่คุณจตุพรคุณณัฐวุฒิพูดนะครับคุณนิพิฏฐ์พูด
อืม อืม
นั่นแหละครับเหมือนกับโยน เรียกว่า ไม้ขีดลงไปในถังน้ำมัน
อืม
สภาเหมือนถังน้ำมันนะลุกร้อนเป็นไฟ
อืม
เราไปดูบรรยากาศกันแล้วจะเห็นภาพได้ชัดเจนเลยครับมาตัดดูสั้นๆกันนะครับว่าแต่ละคนแต่ละเรื่องเป็นยังไงและบรรยากาศวันนั้นเป็นอย่างไร
อืม ค่ะก็ลองไปฟังบรรยากาศนะคะแล้วก็ดูบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติก่อนนะคะที่ลุกขึ้นอภิปรายแล้วก็ตามมาด้วยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะคือคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ละค่ะที่ไม่ให้คุณนิพิฏฐ์นั้นนะคะได้ลุกขึ้นอภิปรายก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการประท้วงกันอย่างวุ่นวายค่ะและ
ครับ ครับ
นำความสับสนวุ่นวายให้เกิดขึ้น
และมีคำพูดของคุณณัฐวุฒิ ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่
ใบสั่ง
หลายฝ่ายคิดว่ายังเป็นปัญหาอยู่
ใช่ค่ะก็ไปฟังดูดีกว่าค่ะ
นะครับ
การกล่าวอ้างสถาบันเบื้องสูงมาใส่ร้ายป้ายสีกันทางการเมืองไม่เป็นผลดีต่อสิ่งใดส่วนใดเลยแม้กระทั่งสถาบันเบื้องสูงก็ตาม ผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านและพี่น้องประชาชน ว่าวันนี้ เราอภิปรายนโยบายรัฐบาล การกล่าวหาด้วยเรื่องนี้นี่ มันทำลายทุกคนทำลายทุกฝ่าย นายกรัฐมนตรีผู้มีคุณูปการกับการอภิวัตประชาธิปไตยถูกทำลายด้วยข้อกล่าวหานี้ นายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงสูงสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศถูกทำลายด้วยข้อกล่าวหานี้และที่ผมเจ็บปวดที่สุดข้อกล่าวหานี้ใช้กล่าวหาแล้วเข่นฆ่าประชาชนท่านประธานที่เคารพข้อกล่าวหานี้ใช้กล่าวหาแล้วออกใบอนุญาตฆ่าจาก
ท่านพอสมควรแล้วครับ ท่านณัฐวุฒิครับ ข้อกล่าวหานี้ออกใบอนุญาตให้ฆ่าประชาชน
ไม่ได้ครับ ผมบอกว่า ข้อกล่าวหานี้ ได้ทำลายนายกรัฐมนตรีมาแล้ว2 คนอันนี้สรุปความโดยย่อ ฟังก่อนครับฟังก่อนฮะ
ท่านครับอยู่ในความสงบเรียบร้อยด้วยครับท่านครับ